เฮ้ยเด็กๆอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับครูว่าพวกเราหายไปกันเยอะหลายคนแล้วเนี่ยเรียนกันเยอะใช่ไหมครับเด็กๆครับผูเพจมาแล้วครับถึงเวลาที่เราจะทําอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทําแล้วนะครับสําหรับคลิปนี้เป็นของปอ .1 ป .2 และป .3 วันนี้ครูจะมาทักทายพวกเรานะครับแล้วก็มาแนะนําอุปกรณ์ต่างๆให้พวกเรา ได้เตรียมตัวก่อนที่พวกเราจะทํากิจกรรมศิลปะกันนะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีอันนี้ครับไม่ใช่ครับอันนี้ครูไว้สองเล่นเฉยๆนะครับ็ีๆครับสีครูแน่ใจว่าพวกเราต้องมีที่บ้านแน่ๆแล้วนั่นก็คือสีสีเลย,เลยสีช็อคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีไม้ครับ สีไม้นี่คือสิ่งที่พวกเราน่าจะมีติดบ้านนะครับทีนี้สําหรับป .3 นะครับป .3 ป .2 นะครับหรือปอ .1 ถ้าใครอยากจะสนุกมากขึ้นใครอยากสนุกมากขึ้นครูมีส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 ีโปสเตอร์ poster. เด็กๆครับร้านขายเครื่องเขียนแถวบ้านนะครับครูคิดว่าพวกเราน่าจะมีนะครับนะครับสีโปสเตอร์แบบนี้นะครับเขาเรียกสีโปสเตอร์ผู้กครองครับ ถ้าสะดวกนะครับก็รบกวนนิดนึงนะครับซื้อติดไว้เพราะว่าผมอยากให้แล้พวกเราเล่นกิจกรรมสีได้หลายอย่างสิ่งที่เราจะได้ทำกันนะครับถ้าเราใช้สีใช้อุปกรณ์หลากหลายนะครับทีนี้งานที่เราได้ทำมันจะสนุกขึ้นนะฮะมันจะสนุกขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีช็อกสีไม้สีโปสเตอร์นะครับที่สำคัญซื้อสีโปสเตอร์แล้วผู้กันนะครับผู้กัน ไปเรื่องเลยครับผู้กันใหญ่ๆก็ได้เล็กๆก็ได้ครูไม่ซีเรียแต่ครูอยากจะให้เน้นเบอร์ใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับเบอร์ใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับผู้กันอ้ออีกอย่างหนึ่งอ,อย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวลืมจานสีสีน้ํามันต้องใช้จานสีนะครับสําคัญที่สุดก็คือสมุดครับสมุดวาดรูปนะครับสมุดวาดรูปเรือว่าสิบบาทอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ แล้วเราจะมาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับคราวนี้สัปดาห์หน้านะครับวันวันอังคารนะครับครูจะมีกิจกรรมของชั้นป .1 น,นะครับมีกิจกรรมของชั้นป .1 ให้พวกเราได้ทำกันป .1 ป .2 บละป .3 จะอยู่ในคลิปเดียวนะฮะจะอยู่ในคลิปเดียวแล้วครูจะให้งานกันคนละแบบเพราะนั้นสำคัญคือเด็กๆต้องดูคลิปให้จบ นะครับคุณเน้นเลยนะครับดูคลิปให้จบผู้ปกครองครับดูคลิปให้จบแล้วค่อยทํานะครับค่อยทําตอนว่างค่อยทําตอนอยากผ่อนคลายค่อยทําตอนที่เรารู้สึกว่าอ,ย,อยากวาดรูปอยากเล่นสีรับรองครับเรียนออนไลน์คราวนี้เด็กจะได้เรียนอะไรที่ครบถ้วนกระบวนความมากๆไม่ว่าจะเป็นสีไม้สีช็อคสีโปสเตอร์แต่สำคัญต้องเตรียมอุป,ปรกรณ์ให้พร้อมและ ครูมีกฎนิดหน่อยนะครับการเล่นสีอุปกรณ์นะครับหนึ่งจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่างแล้วเราจะมาสนุกกันในวันที่วันที่เท่าไหร่เอ่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้าวันอังคารเป็นคลิปแรกของครูเพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนศิละปะไปซื้อของให้ครบไปซื้อของให้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับสัปดาห์นี้ครูมาแนะนําอุปกรณ์สําหรับปอนหนึ่ง ป .2 ออและป .3 ทวนอีกครั้งหนึ่งสีโปสเตอร์1ชุดไม่แพงครับห้านข้างบ้านมีสีไม้สีช็อคจานสีพู่กันดินสอมีแล้วแน่นอนสมุดนะครับถ้าอยากทำกิจกรรมศริลป,ปะอยากระเบิดสมองตัวเองอยากระเบิดสมองอยากปล่อยอะไรบางอย่างข้างในเตรียมอุกกรณ์ให้พร้อมครับ ถ้ามีอุปกรณ์อย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่สนุกครูเตือนก่อนนะเดี๋ยวจะไม่สนุกนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโม้กันในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งเอาละฮะวันนี้ครูพอแค่นี้แหละนะครับมาแนะนานอุปกรณ์ให้พวกเราเพื่อที่จะได้เตรียมตัวการเตรียมตัวที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับไปแล้วครับสวัสดีครับ